อ่าสวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับวันนี้ครู santi klinkwan นะครับจะมาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับเนาะเราจะมาเรียนเรื่องของในส่วนของ factorial กันนะครับในของวันนี้นะครับเนาะทีนี้นะครับในเรื่องของ factorial นะครับตรงนี้นะครับเราจะใช้สัญลักษณ์นะครับในส่วนของในรูปของนะครับ factorial ตรงนี้ นะครับเนาะก็คือเครื่องหมายตกใจนั่นเองนะครับเนาะเป็นเครื่องหมายตกใจ นะครับคราวนี้นะครับเนาะบทนิยามของ factorial ก็คือถ้าเรามี n fact อันนี้คือครูจะอ่านเป็น n fact นะครับถ้าเจอตรงนี้นะครับเนาะเป็น n fact นะครับ n fact เนี่ยจะเท่ากับนะครับ n คูณกับ n ลบหนึ่งคูณ n ลบสองคูณไปเรื่อยๆนะครับจนถึงเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราจะสรุปบทนิยามของ factorial ง่ายๆก็คือนะครับเราจะเริ่มจากตัวมันเอง นะแล้วก็ไล่เรียงไปเรื่อยๆนะครับลดทีละหนึ่งลดทีละหนึ่งไปเรื่อยจนถึงเลขหนึ่งนะครับตัวอย่างเช่นนะครับห้า factorial ห้า factorial เนี่ยนะครับก็จะเริ่มที่ตัวมันเองคือเลขห้าอย่างนี้ครับห้าแล้วก็นะครับ ลดไปทีละหนึ่งก็คือจากห้าก็เหลือสี่เป็นห้าคูณสี่คูณสามคูณสองและคูณหนึ่งอย่างนี้ครับเราสามารถหาคำตอบของ factorial ได้ก็คือห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งก็จะเท่ากับนะครับ นะครับก็คูณกันนะครับห้าคูณสี่เป็น ยี่สิบนะครับเนาะยี่สิบ ยี่สิบคูณกับนะครับสามคูณสองเป็นหกนะครับอันนี้ครับจะตอบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบอย่างนี้ครับเนาะ ส่วนนะครับตัวอย่างถัดมาเป็นสี่ fact ก็เริ่มด้วยตัวมันเองก็คือเลขสี่และกระจายถอยหลังไปนะครับก็เป็นสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งก็จะเท่ากับนะครับสี่ สาม สิบสอง สิบสองคูณสองเป็นยี่สิบสี่อย่างนี้ครับเนาะสาม factorial ก็คือจะได้เท่ากับสามคูณสองคูณหนึ่งก็เท่ากับหกนะครับเนาะสอง factorial ก็เท่ากับเป็นสองคูณกับถอยหลังถึงแค่หนึ่งก็พอเป็นสองคูณหนึ่งก็คือเท่ากับสองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนี่คือ factorial เนี่ยนะครับพูดง่ายๆคือเริ่มจากตัวมันเองนะครับอย่างเช่นห้า fact ก็เริ่มห้าแล้วก็ถอยหลังมาถึงเลขหนึ่งแล้วก็คูณกันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ทีนี้ข้อควรจำนะครับในตัวที่เราต้องจำนะครับคือหนึ่ง fact หนึ่ง fact ก็คือหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็ศูนย์ fact ก็คือศูนย์นะครับโอเคไหมครับอันนี้เป็นข้อควรจำไว้นะครับอันนี้เป็นของ factorial เดี๋ยวเราจะลองมาดูนะครับ ตัวอย่างนะครับของโจทย์ในเรื่องของ factorial นะครับนักเรียนเปิดชีตไปหน้าที่หน้าห้านะครับเนาะที่หน้าห้าวันนี้จะมีทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันเริ่มที่ข้อที่สิบหกก่อนนะครับนะ ข้อสิบหกเนี่ยเขาบอกว่าอะไรครับสิบหกเขาบอกว่าจงเขียนแปด fac ส่วนสี่ fac เนี่ยโดยไม่มีนะครับ โดยไม่ติดรูป factorial นะครับข้อสิบหกเนาะแปด fac ส่วนสี่ fac อย่างนี้นะครับเนาะ ทีนี้นะครับ เราจะเริ่มกระจายก่อนนะครับแปด fac เนี่ยเมื่อกี้ นะครับวิธีการกระจายเนี่ยกระจายอย่างนี้นะแปด fac ก็คือแปดคูณนะครับเจ็ดคูณหกคูณห้า คูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งใช่ไหมครับ หารด้วยนะครับสี่ fac สี่ fac ก็คือ นะครับสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งอย่างนี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ใช้ตัวนี้ตัดกันนะครับนะอ่า นะครับสี่ตัดสี่ สามตัดสาม สองตัดสองและหนึ่งตัดหนึ่งอย่างนี้นะครับเนาะเราก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ เราก็เหลือเป็นเลขแปดอะไรครับแปดอะไรนะแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าตรงนี้นะครับแปด เจ็ด ห้าสิบหกนะครับคุณจะหาผลลัพธ์นะครับคูณกับสามสิบนะครับหก ห้า สามสิบก็จะกลายเป็นศูนย์ หก สามสิบแปดคือหนึ่ง ห้า สามสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งก็กลายเป็นหกนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็จะกลายเป็นเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะครับนี่คือคำตอบนะครับจากการหารแปด fac ส่วนสี่ fac นะครับโอเคไหมครับเนาะ ต่อไปนะครับเนาะข้อสิบเจ็ดนะครับอ่าข้อสิบเจ็ด นะครับสิบเจ็ดก็คือ นะครับ จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปที่ไม่มี factorial นะครับข้อสิบเจ็ดอ่าสิบเจ็ดก็คือ เจ็ด fac นะครับหารด้วย ห้า fac นะครับขออภัยนะครับห้า fac นะ ทีนี้นะครับเทคนิคก็คือถ้า เราไม่ต้องกระจายละนะครับทีนี้เราก็จะนะครับไม่ต้องกระจายถึงหนึ่งมีวิธีการที่ง่ายกว่านั้นก็คือนะครับนักเรียนลองมองตรงข้างล่างคือห้า fac นะครับเนาะห้า fac ก็คือจะกลายเป็นเท่ากับ นะครับครูจะกระจายเจ็ดให้ถึงเลขห้านะครับอ่าเริ่มที่ตัวมันเองก่อนก็คือเจ็ดนะครับคูณหกคูณห้าและหยุดครับพอละเพราะว่าถึงเลขห้าข้างล่างนี้ก็คือพอละทำไมถึงพอเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอานะครับห้า fac กับห้า fac เนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยตัดกันนะครับเนี่ยตัดกันอย่างนี้มันก็จะเหลือสองตัวเลขคือเจ็ดคูณกับหกนะครับซึ่งเจ็ดคูณหกก็จะคำตอบก็จะกลายเป็นอะไรครับเจ็ด หก สี่สิบสองเป็นผลลัพธ์ นะครับเนาะเพราะฉะนั้นสรุปก็คือเจ็ด fac หารห้า fac ก็จะเหลือเป็นสี่สิบสองอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับในข้อที่สิบแปดนะครับ ข้อที่สิบแปด สิบแปดเนี่ยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับลักษณะนี้ก็คือนะครับ n fact ส่วนด้วย n ลบสอง fact นะครับเนาะ คุณย้ำอีกทีนะครับนักเรียนเปิดไปเอกสารประกอบการสอนของครูนะครับในหน้าที่ห้านะครับนะ n fact หารด้วย n ลบสอง fact นะครับก็เราทำให้อยู่ในรูปที่มันไม่มี factorial นะครับเนาะทีนี้นะครับจาก n เนี่ยนะครับเราก็จะกระจายให้เป็น n ลบสองนะครับนักเรียนครับวิธีการกระจาย n fact ก็คือเริ่มที่ตัวมันเองก็คือ n ก่อนนะครับคูณกับถอยหลังไปหนึ่งก็คือจะได้เป็น n ลบหนึ่งนะครับและถอยหลังไปอีกหนึ่งก็คือจะกลายเป็นอะไรครับ n ลบสองอย่างนี้ครับเนาะ n ลบสอง ถ้าถึงตัวข้างล่างแล้วกระจายถึงตัวข้างล่างแล้วนักเรียนก็หยุดนะครับพอแล้วก็ใส่ fact ให้มันข้างบนนะข้างล่างเหมือนเดิมครับคือ n ลบสอง fact เราจะสังเกตเห็นว่าเป็นไงครับ ข้างบนเป็นไงครับ มี n ลบสองข้างล่างมี n ลบสองตรงนี้มันจะเป็นไงครับตัดกันนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะตัดกันเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ n คูณกับ n ลบหนึ่งนะครับ n คูณกับ n ลบหนึ่งเราก็จะเอา n เนี่ยกระจายคูณเข้าไปคำตอบของข้อนี้ก็จะกลายเป็น n คูณ n เป็น n กำลังสองนะครับ n คูณลบหนึ่งก็กลายเป็นลบ n เป็นคำตอบอย่างนี้นะครับเนาะ เออเพราะฉะนั้นข้อสิบแปดเนี่ย n fact หารด้วย n ลบสอง fact คำตอบคือ n กำลังสองลบ n นะครับ ต่อไปนะครับ ในข้อที่สิบเก้า นะครับข้อที่สิบเก้า สิบเก้าเนี่ยก็นะครับจะประมาณนี้นะครับสิบเก้า สิบเก้าคือจงหาค่า n จากสมการนะครับ n บวกสองนะครับ fact ส่วนด้วย n fact นะครับเท่ากับสี่สิบสองอย่างนี้ ทีนี้ข้างบนเนี่ยครูก็จะกระจาย n บวกสอง fact เนี่ยจนถึง n นะครับเนาะก็จะได้เป็นอะไรครับข้างบนก็จะได้เป็นตัวเริ่มแรกตัวมันเองคือ n บวกสองก่อน นะครับแล้วก็ไล่ไปเป็น n บวกหนึ่งนะครับแล้วก็เป็น n เห็นไหมครับทีนี้พอถึง n แล้วนะครับเนาะมันจะเหมือนข้างล่างถ้าข้างล่างถึงข้างล่างแล้วหยุดพอเราก็จะหารด้วย n fact อย่างนี้นะครับเนาะเท่ากับสี่สิบสอง นะครับอันนี้เป็นสมการนะเราจะแก้หาค่า n กันนะครับอ่ะทีนี้ n fact กับ n fact เห็นไหมครับตัดกันครับ ปึ๊บตัดกันนะครับนักเรียนจะเหลือเป็นอะไรครับ n บวกสองนะครับคูณกับ n บวกสองเอ้ย n บวกหนึ่งเท่ากับสี่สิบสองนะครับเนาะอ่ะครูจะต่อฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น n บวกสองนะครับคูณกับ n บวกหนึ่งเท่ากับสี่สิบสองก็คือ นะครับสี่สิบสองก็คือ ทำเป็นอยู่ในรูปของนะครับตัวเลขที่สองตัวคูณกันก็จะกลายเป็นเลขเจ็ดคูณกับหก สี่สิบสองนะครับทีนี้นะครับตรงนี้เป็นสมการนะครับเราจับนะครับตัวหน้าเท่ากับตัวหน้าได้เลย ปึ๊บนะครับเนาะ ตัวหลังนะครับเท่ากับตัวหลังได้เลย นะครับหน้าข้างหน้าเท่ากันหลังกับหลังจับมันเท่ากัน ก็จะได้เป็นอะไรครับ n บวกสองเท่ากับเจ็ดนะครับหรือ อะไรครับ n บวกหนึ่งเท่ากับหกตัวหน้าเท่ากับตัวหน้า ตัวหลังเท่ากับตัวหลังเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือนักเรียนก็นะครับต้องการหาว่า n คือเลขอะไรใช่ไหมครับเอาบวกสองย้ายฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น n เท่ากับเจ็ดลบสองก็คือ n เท่ากับห้า นะครับหรือ นะครับ ลองดูตัวนี้ว่าได้ n เป็นค่าเป็นเท่าไหร่นะครับเอาบวกหนึ่งย้ายฝั่งนี้จะได้เป็น n เท่ากับหกลบหนึ่งจะได้ n เท่ากับห้าเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นจึงตอบว่านะครับดังนั้น จึงสรุปว่า n เนี่ยเท่ากับห้าครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับค่าของ factorial นะครับเนาะค่าของ factorial เนี่ยนะครับ ก็คือ วิธีการทำก็คือเริ่มจากตัวมันเองและก็ไล่เรียงไปเรื่อยจนถึงเลขหนึ่งนะครับโดยที่ factorial เนี่ยนะครับเนาะถึงเลขหนึ่งนะครับ factorial เนี่ยมันจะติดลบไม่ได้นะครับเนาะค่าจะติดลบไม่ได้ด้วยนะครับเนาะวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้ในส่วนของ factorial นะครับไปแล้วเราจะใช้ความรู้นี้เนี่ยในเรื่องของการเรียงสับเปลี่ยนและความน่าจะเป็นด้วยนะครับอ่ะวันนี้ครูขอจบนะครับเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ